ปาลาแก้มค่อยปาลา แม่ค่อยใส่ไปนา ค่อยขี้ขานคักแน่ ให้เอาห่อหมกหวกไปฝากป้าไว้แน่ โอ้ยนออีเมก็ยังว่าค่อยขี้ขาน สวัสดีครับ มือนี้เฮียนคอยเพิ่นไปประสานฮิตหอยลงทงหาหอยหาเห็ดและหาปลาเพิ่นสอนอยู่บวกเพิ่นได้หวกมาเขียดชีนาแมงดาและกบหน่อย มือนี้เฮียนคอยประมาณ6 โมงแลงเพิ่นเฮ็ดแนวกินแลงหอมหินหินกินตำดังมีตำบักหงหมกพวกและกุ้งห่างถอนในใจดังๆกำลังนั่งแม่ค่อยใส่เทิงอยากสิห้องอยากสิให้เกินบอกให้เฝ้าไปเอาหอหมกหวกปากป่าสะก่อนเบิ่งไปฮอดเฮียนป่าเอิ้นหาป่ามากะคอนป่าเล่าบ่อยู่ป่า ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวหากลับรถเสียกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอดมกหัว ห่อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวหากลับรถเสียกยางหัวแหกลงแข้งหัวรถกะเลยห่างเมื่อแห้งหอบขึ้นฮึบฮึบป้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกคำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกคำเฮาเปียกหอดมกหัว มาเบื่อแท้เด้ ไม่ใช่หานี่ใส่สักข่อย ขอนแก่นขอเสียงหน่อยเลย เฮ้ยยะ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  ระยะทาง มันละไกลห่างสัวสีหอดเฮียนเฮา หวนหวยลา รู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกก็ใส่เอาใส่เอา ทั้งสี่ห้า อารถเฮากะห้างจูงมาหมากะเฮา หูกะอื้อหิวกะหิวเขา โอ้ย อะ อะ อะอะอะ ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวขากลับรถเสียกยางหัวแหกล่องแขกหัวรถกะเลยห่างหมดแห้งฮอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัว ห่อหมกหัวเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าเลยหอยไปหน้าหัวขากลับรถเสียกยางหัวแหกล่องแขกหัวรถกะเลยห่างหมดแห้งฮอบขึ้นฮึบฮึบฟ้าห้องฮึบฮึบฝนกะตกหำหาดหัวไหลมาหอดหำฝนตกหำเฮาเปียกหอดหมกหัวหำหอนน้ำห่อหมกหัวหอยอยู่แข้งหัวน้ำหงนาดูหอยปลาเล่าหูบ่หูว่าเฮาห่อหมกหัวเอาไปฝากปลาหอยปลาเล่าหูบ่หูว่าเฮาห่อหมกหัวเอาไปฝากปลา นอนบ่หลับนอนบ่หลับสงสัยมันอยากกระซับกระส่าย One two three four ฮอนฮอนฮอนนอนบ่หลับนอนบ่หลับอีหยังกันครับฮอนจนตับเจ็บจังซีพัดลมก็ยังเอาไปอยู่เบิ่งดูเบิ่งดูอ่ะทั้งผัดทั้งวีโซฟานอนมาหลายปีโอ้ยเบื่อเต็มที่เสียออกไปเที่ยงนะ เบื่อโซฟาไปเที่ยงนาบ้างก็ได้อากาศสบายสิฟังสิง่ายได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเที่ยงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องพึกอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดรูจุกรูจุกรูจุกรูอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดรูจุกรูจุกรูจุกรู อีหยังกันครับเสียงดังตับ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 ตัดไม่พอครับโรคมันหอนเจ้าหูบอตัดแล้วก็เอามาปลูกทั้งหลานทั้งลูกก็หอนตายละเนาะโซฟาอยู่เฮือนน่ะเนาะพักกันเดือนละบอให้ออกไปเที่ยงนา เบื่อโซฟาไปเที่ยงนาบ้างก็ได้อากาศสบายสิฟังสีง่ายได้หลายทางเบื่อโซฟาไปเที่ยงนากันดีกว่าฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องถึงอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดรูจุกรูจุกรูจุกรูอะบึดจำบึดจำบึดจำบึดรูจุกรูจุกรูจุกรู อาแดนเซอร์สู้เข้าเด้อ เบื่อโซฟาออกไปเถียงหน้าอากาศเย็นดีเย็นสบาย แนมตาเห็นทุกคนที่เข้าใจ ก็อย่าไปถือสาไปเที่ยวเล่นก็ไปทั้งเถียงนาไปลันลา เถียงนาให้สุขใจ เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิค่ำสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงอะบึดจำบึดจำบึดจำบึด รูจุกรูจุกรูจุกรู อะบึดจำบึดจำบึดจำบึด รูจุกรูจุกรูจุกรู เบื่อโซฟาไปเถียงนาบ้างก็ได้ อากาศสบายสิค่ำสิง่ายได้หลายทาง เบื่อโซฟาไปเถียงนากันดีกว่า ฟังเสียงนกกาพวกมันพากันร้องเพลงอะบึดจำบึดจำบึดจำบึด รูจุกรูจุกรูจุกรู อะบึดจำบึดจำบึดจำบึด รูจุกรูจุกรูจุกรู เขาเรียกว่าไปเล่นจำบึจำบะที่เถียงนานะฮะ ขอเสียงขอนแก่นนะครับ FC โตเกียวมิวสิคนะครับ FC เก๋น้อยนะครับ <laughs> ไม่ยังล่ะนี่ไม่ยังล่ะสู วันนี้นะครับผมเป็นมื้อสันวันดีครับพี่น้อง เป็นมื้อเปิดวงคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคปี 2 และครั้งที่ 2 ตรงนี้ ปีแรกพี่น้องครับ ผมกับมองนี่ แต่ว่าหันหน้าไปทางพุ้น แต่ปีนี้หันหน้าไปทางพี้ เพราะว่าอย่างว่าตีทางพุ้นมันได้หน่อย ทางพี้มันได้หลาย พี่น้องด้านหลังเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่น้อ ผู้ใดมารอเอาไอโฟน 17 ขอเสียงแน่ กูบ่อยากเบิ่งดอก บอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มันกูสร้างมันปากปลาแดก คันว่าแจกไอโฟน 17 กูก็บ่ไปดอกเพิ่นว่า กะว่ากะเมตตาบักหลาแน่ เห็นว่าบักหลาปากปลาแดกกะได ร้องเพลงกะบ่ได้คือเขาดอก อาศัยเว้าดูๆ เอาละแม่ แม่นบ่ อิหยังล่ะ โอ้ ขอบพระคุณนะฮะ จากบ้านไหนนี่ ขอบคุณด้อมซัพพอร์ตบอสบิ๊ก พี่เจนนะครับผม ขอบคุณหลายเด้อ คือสิใส่ได้มันนี่ ขอถ่ายรูปเอาเด้อเนาะ มันใส่บ่ได้เนาะ ขอบคุณพี่เจน แล้วก็ยังก่อเขาเอิ้นด้อมซัพพอร์ตบอสบิ๊กด้วยนะครับผม ขอบคุณหลาย ขอเสียงปรบมือสวดๆ หน่อยเพิ่นแน่ มื้อนี้นอกจากหลายๆ คนแล้ว มื้อนี้ก็มีไก่หมุนละมุนลิ้นมาแจก ผู้ใดได้กินไก่หมุนละมุนลิ้นแน่ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ไก่หมุนละมุนลิ้น ไก่พันธุ์นี่บอกเลยว่ากินแล้วไม่เป็นโรคเกาต์นะ เพราะว่าเขาสกัดเอาโรคเกาต์ออกแล้ว ไก่หมุนละมุนลิ้นร้านนี้ครับพี่น้อง บ่มีโรคเกาต์ มีแต่โรคสิบ ขออนุญาตรับติปกันเด้อฮึบ ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณเด้อครับขอบคุณเด้อครับมานั่งปูสาดปานเบิ้งหมอลำเรื่องต่อก่อนแท้แม่ และนี่คือคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิคค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกลครับพี่น้องบอกเลยว่างานแสดงงานโชว์ที่แปลกใหม่นะครับผมสำหรับผู้เฒ่าผู้แก่รังสรรค์ออกมาเฮ็ดจังไหนผู้เฒ่ายังสิบลุกหนีเฮาวาเฮาวาปรึกษากับคู่โชว์เฮาก็เฮ็ดจังซี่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 ให้มันถึกใจทั้งวัยรุ่นให้มันถึกใจทั้งผู้เฒ่าน้ำไปเอ้ยบักห้าเมื่อตลอดตะเพศสติงกูพังบรูเลี้ยงน้ำดอก เราจะต้องเลี้ยงลูกค้าไว้นะฮะเหมือนเลี้ยงไก่เนี่ยเลี้ยงให้มันไงมันไงมันเนี่ย ขาเธอเดียวเลยอย่างสินะ คือเลี้ยงลูกค้านะที่นี่ละเขากับป้อนสติงแน่ป้อนหมอลำแน่ป้อนวาไรตี้แน่ครับพี่น้องปีนี้บอกเลยว่าเสริมทัพจัดหนักจัดเต็มนะครับผมจากคุณแม่ดอกรักดวงมาลาก็มาประจำประทับประดับดวงแล้วนะครับผมพี่กล้วยเปรมกับม่นกับมาอยู่นี่บิเชียนชัยเลิศกับมาอยู่นี่หมอลำมากวางอยู่นี่เครื่องแล้วพี่น้องครับผมนะฮะ รู้สึกว่ามือนี้มีจดหมายจากทาง บ้านมอบให้เพิ่นสีส่งให้เพิ่นและเพิ่นสีอ่านบ่บุนี่ จดหมายรูปนี้เอา อาจารย์เฮา จดหมายให้ คนคนหนึ่งถิ่มใบเด้อบัดหาเพื่อนได้อ่านนะครับผมเปลี่ยนใจของน้องได้บ่ เปลี่ยนใจได้บ่แม่ เปลี่ยนเขาไม่ได้เราต้องเปลี่ยนเรานะ จดหมายฉบับนี้ถึงเธอ แด่ที่รักคนสวย คนสวยคนงาม ถ้าแม่นเจ้าได้อ่านกดจดหมายใบนี้แล้วโทรกลับมาหาอ้ายเด้อล่ะเอ้ย <laughs> มาหาบางนี่ก่อนดอก ก่อนนี่ไปหน้ามาหลัง ตั้งใจเด้อล่ะ ขณะที่อายอ่านข้อความนี้น้องได้มาฮอดหลักสี กำลังตีรถเมื่อบา บ่อาจแบกรับกับการที่อายทำร้ายใจกัน เมื่อน้องหมดความสำคัญก็เหลือเพียงบ้านให้กลับไปหา อายคงคิดว่าน้องมาหมู่กาวยำงอนกะหอบกระเป๋า เอาจริงแล้วก็บอกลา แต่หลายเถื่อโพดที่อายขอโทษและผิดสัญญา จึงขอไปเจ็บดำหน้า ลากุงลาทุกความเป็นไป เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ โทรมา น้องอีก คงบ่มีกันทุกอย่างหมดความหมาย ตอนนี้ยังบ่สายหากเหลือเยื่อใย เปลี่ยนใจน้องแน่เป็นอย่าง หลังจากที่อายอ่านข้อความนี้ อาจพูดว่าเจ็บเต็มที่ หรืออาจตามงอก็ช่าง ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาแอวสิบ่คืนหลัง มือมองดูสองข้างทางแต่ใจยังหวังอายสิโทตา ขอบคุณหลายเด้อ ขอบคุณคุณอมออสเตรเลียนำ บอสโจสาวน้อยเพชรบันแพงอยู่ไสน้ออยู่ทางไหนน้อเมียหรอบ่น้อ ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆครับผม จดหมายปีหน่อยนี่ฝากหาเจ้าเด้อล่ะ เปลี่ยนใจไอ้แน่ล่ะ เปลี่ยนความตั้งใจของน้องได้บ่ โอ้มางออ้อยจักหน่อยดูอาย บอกว่าน้องยังสำคัญเพราะ ทุกอย่างหมดความหมาย ตอนนี้ยังบ่สายหากเหลือเยื่อใย เปลี่ยนใจน้องแน่เป็นอย่าง หลังจากที่อายอ่านข้อความนี้ อาจพูดว่าเจ็บกันที หรืออาจตามงอกระชาง ตัดสินใจแล้วถึงน้ำตาแอวก็บ่คืนหลัง เมื่อมองดูสองข้างทาง ด้วยใจมีหวังอายสิโทตา แก่เพลงเมื่อวานนี้ ก็ต้องลองกระแสมากก็ต้องลองนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อรักน้อยๆแต่รักนานๆ นี่แหละพี่น้องชีวิตศิลปิน ว้าสิบเฮ็ดวงดนตรีแล้วนักร้องก็รับหลายขึ้นหลายขึ้น นักร้องเดือนปีนี้ได้15 คนแล้ว บอกเพิ่นมาอันคอยเสียดวงเด้อเจ้าภาพจ้างโลดบอกคันผู้ใหญ่บ้านพี่ได้มาบ่มากกับกูก็บ่จ้างพะนะ ก็เลยได้ร้องเพลงเฮ็ดจังไหนวาสนาเฮามันเป็นนักร้องเนาะเฮาเป็นนักเว้าขอบพระคุณเด้อ อ้าวคลองเราก็อย่าลืมเรียกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลงสจปีหน้าบัดนี้ ใครพบเห็นพวงกุญแจมอไซค์ ลีด มอไซค์ลีดบอก มอไซค์ลีด125สีม่วงส่งคืนตู้ขายบัตรด้วยนะครับ มาเบิ่งคอนเสิร์ตกับมายากน้ำบาดน้ำเมี่ยงเขา จะไม่มาพกสติสต่างมาน้ำนอ พกนั้นเหล่าตะอย่างมาสติพกมาน้ำเน่ยัดใส่หมองหำไม่ยามันเสียนะกุญแจนั่นน่ะ พวงกุญแจมอไซค์ลีด125สีม่วงส่งคืนตู้ขายบัตรด้วยนะครับเอา อีก ผู้ใด หน้าเวทีนะครับผมขอความร่วมมือมือนี้เขามีกลุ่มปิดเด้อผู้ใดไล่สดขออนุญาตปิดไล่สดซะก่อนเอาเปลี่ยวเงินก่อนเถอะนะ เห็นแต่เห็นตัวบงเจ้าของเนาะขอเสียงคนที่อยู่สอดแจ้งนะครับ อย่าเฝ้าเมื่อเด้อการแสดงคอยเหลืออีกเครื่องหนึ่งเผื่อรถ10 ล้อคัน1,000คนออกมา อะไรนะ ล่าคนบาลัมโอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมกินเหล้ายี่ห้ออย่างมาเมากับบังกับเมืองเขาเถียพญานี่ ขอบคุณได้เด้อจะขึ้นรอแท้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมอ้าวอีกสักหน่อยสิขออนุญาตมอบผลงานเพลงดีๆจากผลงานเพลงหนึ่งครับพี่น้องเป็นผลงานเพลงเพื่อชีวิตผลงานเพลงนี้สั่งสรรค์ขึ้นมาย้อนว่าโอ้ยคิดเห็นเจ้าของพี่น้องขึ้นซ่องกระจกเราเห็นเจ้าของกันแล้วมาให้อาจารย์ตั้มนครินทร์นะครับผม เอาเปล่าเงินก็เสนะบ่หลอกแม่ไม่หลอกพี่เอาแต่เงินหรอกขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อ ขอบคุณหลายๆ บอกอย่างนี้ละเอานอนเอาหมอนมานอนถากก็ได้ดอก ขอบคุณนะคะ ทำอย่างไรก็ได้ในเมื่อคุณหลงกลซื้อเข้ามาแล้ว140 บาท <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายๆเอาอย่าเอาให้เงินมาให้ข่อยร้องเพลงก่อน ข้างล่างสีดาข่อยอยากนอนแล้ว เอาผลงานเพลงนี้มอบจากชีวิตจริงครับพี่น้องสถานีแห่งนี้คือสถานีความฝันและนี่คือสถานีความฝันจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ เป็นสถานีแห่งนี้ ค่อยเป็น รถไฟขับเคลื่อน ส่งความฝันให้ลูกให้หลานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้มีอาชีพต่อไปครับ ถ้าเปรียบเราเหมือนดังสถานี ก็คงเป็นสถานีความฝัน ที่ต้องผ่านขวากหนามความกดดันสร้างดาวสร้างฝัน ให้คนมากมาย ใครเล่า จะรู้เบื้องหลัง บางครั้งท้อใจ แอบนั่งร้องไห้ ปั้นคนให้เด่น ให้ดังมั่งมีมากมาย แต่เราเจียนตาย ผูกกายกับโชคชะตา ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องก้าวผ่านขวากน้ำปัญหา เหนื่อยท้อไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระเต็มบ้า ก็ต้องทนไว้ ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา คนเบื้องหลังครับพี่น้อง ผู้สร้างผู้ผลิต นั่นคือผู้ที่อยู่เบื้องหลังของศิลปินหลายๆท่านครับ เป็นที่พักพิงหัวใจ ส่งถึงเส้นชัย ให้ใครที่อยากเป็นดาว แต่เราเองยังมีบาดแผลความเหงา ดังหนังเรื่องเศร้า ที่เล่ากับน้ำตา ใจ สถานีแห่งนี้ยังอยู่ที่เดิม ผู้โดยสารแล้วผู้โดยสารเราไปสถานีต่อไป สถานีนี่ก็เก่ากระห้างขึ้นซุมือครับพี่น้อง มีหน้าที่ส่งผู้โดยสารไปฮอดปลายทางจุดมุ่งหมายของเขา ดังขายชีวิตวัยรุ่นให้การทำงาน และต้องก้าวผ่านขวากน้ำปัญหา เหนื่อยท้อไม่ให้ใครเห็นแม้เพียงน้ำตา ภาระเต็มบ่าก็ต้องทนไว้ ต้องกล้ำกลืนทนยืนบนความเดียวดาย ใครจะเข้าใจ คนอยู่เบื้องหลังอย่างเรา คนอยู่เบื้องหลังอย่างเราก็มีแต่ความภูมิใจ ศิลปินเด็กเล็กรุ่นโตมีชื่อเสียง เป็นที่พักพิงหัวใจ ส่งถึงเส้นชัย ให้ใครที่อยากเป็นดาว แต่เราเอง ยังมีบาดแผลความเหงา ดังหนังเรื่องเศร้า ที่เล่ากับน้ำตา ใจ ดังหนังเรื่องเศร้าที่เล่ากับน้ำตาใจครับพี่น้อง เฮาก็อยู่จังสี่ล่ะเฮามันเขาเอิญหยังก็พ่อห่างหรือพ่อหมายเขาเอิญเพื่อภาษาบ้านเฮา พ่อห่างเนาะบ้านหมายเนาะแล้วเปล่าว่าหมายมันจะออกข้าวอีก แต่นี่กับข้าวบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยเปิดมาเห็นแต่หน้าบักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ปาดมันจ้างต่อออกโทรทัศน์บ่ได้จ้างได้เพิ่นออกเอง โอ้ยบ่ได้ มันใหญ่แหมหัวมันใหญ่ หัวใหญ่บ่ได้กับมาใจเขาบ่ได้ดอกแม่เอ๋ย ขอบคุณนะครับขอบคุณอะไรครับผมขอบคุณมากครับ ชลบุรีโอ้คุณแม่มาจากชลบุรีสวัสดีแฟนคลับมาจากประเทศญี่ปุ่นน้ำเด้อมาจากประเทศเมืองฝรั่งนอกบอกนอร์เวย์สวีเดนต่างๆหลายๆประเทศครับพี่น้องมือนี้เอ้านอกจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วมือนี้คนรอที่สุดในงานแล้วก็ยังขาดคนที่สวย ที่สุดในงาน นะครับผู้ใดล่ะพี่น้องสิเปิดตัวผู้ใดเนี่ย ผู้ใดครับผม จังสันเหลียวโชคชะตาฟ้าลิขิตไผสิปีหูเนาะพี่น้องเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้กับบนโลกใบนี้นะครับผม